叮当，鬼过来过来，我叫叮当呼叮当。
ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง M N J M N J J Junior Channel นะครับ วันนี้เรามากับนายเดียที่ห่างหายไปนาน เดี๋ยววันนี้เรามากันในแบบนี่นะฮะ
เออกูหายไปนานเลย
เราจะเริ่มตั้งแต่อันแรกจนถึงอันสุดท้าย
เออมึงจะเปิดหน้า ไอ้เหี้ย
อันอันเดียอันอันนี้ก่อน อันแรกจนถึงอันสุดท้าย
มึงจะเอาเตอร์เตอเรียว
ตั้งแต่อันแรก
เอ้ย
ตั้งแต่อันแรกนะครับทุกคนสองคนนะคะเพราะว่าวันนี้ผมมาสองคน ไปนะ
มันเหลือกันแค่นี้จริง มันเหลือกันแค่นี้จริง
มันเหลือแค่นี้จริงๆทุกคน
ไม่ได้อะ
ที่เหลือไปไหนก็ไม่รู้ มามามา เออ
เฮ้ย ทำไมมันแหลกกันจังวะ มันแหลกกันจัง
เดี๋ยวช่วยก่อน เดี๋ยวช่วยด้วย
มึง มึงกูแหลกกูแหลก
ตอนนี้นาเดียเกิดอาการแหลก ไม่อะไรนาเดีย
เน็ตเน็ตกูปิง
มาแล้วมาแล้วไปไปไปมานาเดียเดินเลย เหยียบไว้อยู่
เน็ตกูปิงเกิน
นาเดียปิงเยอะนะครับจนค้างจะคอมจะระเบิด อุ้ยเชี่ยไอ้หน้าส้นตีนแม่งดันขวาพ่องเหรอ
เออ เอา ไม่ ไป
ขอโทษนะครับทุกคนอาจจะมีคำหยาบ
มาเถอะไอ้เรื่องแต่ว่า
ขอโทษผมเป็นเด็กหัวร้อน
กลับมาแล้ว
หน่อยๆ
ผมกลับมาแล้ว
ไป
แล้ว
มานะเดินนะอย่าพึ่งนะ เหลือง
อาจจะคิดว่าผมเป็นผู้ชายนะฮะ แต่
นาเดียเขาเป็นผู้ชายจริงๆนะฮะ
จริงๆแล้วมันผิดอย่างมหันต์เลย ไม่ ไม่ใช่อย่างนั้น
นี่ฮะ เย้ด่านแรก
ไอ ประเด็นคือเสียงกูไม่เหมือนเลย เหมือนใครอะเถย
นี่นะครับผม ต่อไป จะเป็นด่านนี้ ด่านที่แบบยากมาก
เลย
เฮ้ย
ยากมากยังไง
ด่านนี้ง่ายอยู่ เร็ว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  ไปนาเดี๋ยวเอ้ยมานาเดียขึ้นไป เออ ขึ้นไป
ไอเวน ไป
เออ มาครับทุกคน นาเดียไปหยิบ นาเดียไปเหยียบ นาเดียเหยียบสีเหลือง
แล้วไอ้นิทานมัน ไอ้นิทานมันมาจากไหนวะ
เร็ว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  ไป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 
มัน
ถือว่าเป็นการทำที่รุ่งโรจน์มาก
เมื่อกี้ เมื่อกี้ไอ้นิทานจอยมา
จริงเหรอ
ไอ้นิทานอ่ะ
ไม่เอออย่าพูดอย่าพูดเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เขา
เออ จำได้ไหม
อันที่สามครับปัญหาสองเท่า
ปิดลิขสิทธิ์เขายังไง มึงไม่ได้เป็นเพื่อนเขาซะหน่อย
เออนะเดี๋ยว กระโดดกระโดด โดด เออ เออ กระโดด เออลงมาเร็วๆ
ไอ้เสียงคีย์บอร์ดกู
มาไหมนี่
ไอ้เสียงคีย์บอร์ดกู ไอ้ใครมาเยอะแยะวะ เอ้ไอ้เหี้ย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 มึง อย่าเพิ่งไอ้เหี้ยกูติด
โอ้
เอ๊ะ
โอ้ bro
เกิดเอส
เหยียบให้เด้
แล้วก็
มันผลักตกอีกแล้วอ่ะ อะไรข้ามยัง
กูกำลังมา
จับฟ้าให้หน่อย อย่าโดดนะ โอเคมา
เออ
มา มา มา
เกมนี้มัน
ได้ไหม
ก็แหมเอา
ไป ไป ไป
ดีๆเท่านั้นแหละ
ไป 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 เอื้อ
นั่นไง โอเค กูตายไปด้วยเลยปะ
ตายไปหมดนะครับทุกคน ตาย ตาย ด่านนี้จะเป็นด่านที่ ยากพอสมควรนะฮะ ด่านนี้ โอ้แม่งามขาดำเป็น โอ้ทุกคน คนติดบั๊ก
ไปละ
เฮ้ย เร็วๆ มายัง
เอ๊ะ มึงอยู่ไหน โอเคกำลังมา ไอ้เหี้ยไม่อะไรกันอยู่อะ
เฮ้ย นายอย่าข้ามดิ นี่นะฮะ เรากดเลย
เอ้ยรอ
กดดิ นาเดียกดเลย
เออ
นี่ ผมเข้าเรียบร้อย ผมเข้าเรียบร้อย
เอ๊ะทางมัน
นาเดียเดี๋ยวมารอเกาะรออันต่อไปนะ อันที่สี่ ของผมก็จะมารอนาเดีย
แป๊บเดี๋ยวกู reset แล้วกูเคยผ่านละ
นาเดียบอก I can นาเดียพูดในใจ
กูผ่านละ ไอ้
I can play this game before
กูเล่นเกมนี้มาก่อนเว้ย
ไปนาเดีย นาเดีย นาเดียไปนู่นดิ
โอเค สีชมพูใช่ไหม
ไม่ใช่ สีน้ำเงิน สีฟ้า
โอเคโอเค โอเค จำไม่ได้ไม่ได้เล่นนานนี้
สีชมพู สีชมพู โอเค
เอิม ดี
นี่
ดีฮะ มา
สีชมพู
โอ้โห
ผมหลงทาง
เหลืองกับแดงนั่นไง เหลืองกับแดง
อันนี้เหลืองกับแดง
แดง
โอเคไปแล้ว
มึงแดงแดง เปิดแดง
เหลือง มาเลย
ไปหนึ่งกูกำลังวิ่งมา โอเค เข้าแล้วเลย โอ้
ก็คือเราเราติดอยู่ในห้องเนี่ยเหรอ
สีน้ำเงิน สีน้ำเงินกดแล้ว
ช่วยด้วยผมติดอยู่ในห้องสีแดง
ใช่อัน กดแล้ว ยัง ได้ไหม
มันหลงทาง
มึงอยู่ไหน
หลงทาง
มึงอยู่ไหน เปิดให้แล้ว
สีอะไรอะสีเหลือง
เปิดสี
สี
ใครที่ไหนให้กูมาวะ
อะไรอะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว
เราไปกดปุ่มตรงนี้
ทำไปทำมามันเริ่มงง เย้
โอเคเกือบ
เกือบผมเกือบไม่รอด
<laughs> เกือบ
ต่อไป ข้างบนเข้าได้ไหม นะนาเดียนาเดียสีอะไร โอเคไป
วันนี้กูชอบสีฟ้าไปหน่อย โอ้ยแล้วมันมีเป็น เออ
ไป
มึงออบบี้เหยียบหัวกัน
เอือรู้รู้
ออบบี้เหยียบหัวกัน <laughs> ออบบี้เหยียบหัวกันโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยอ่ะใครเนี่ย
ใครไม่รู้ โอเคโอเค โอเคไอเอา เอาที่แก ต่อเลย
ไป
รับช่วงต่อเลยกู
เฮ้ยสีน้ำเงินน่ะยืนยืนนาเดียยืนอยู่นิ่งๆนะ
รับช่วงต่อเลยกู
ไป นาเดียนาเดียเหยียบหัวเรา โอเค
อี เพื่อนเพื่อนเราไปเรียบร้อยอ่ะ
เฮ้ยนาเดีย อ่ะ
มึงอ่ะ โอเค เหยียบละ เฮ้ยมึงกลับมานี่ กลับมานี่ เหยียบเสร็จแล้วมันจะเป็นเวลาเว้ย โอ้ว้าว
เอ้า
เออว่ะ
ไม่เกี่ยวอ่ะนาเดียต้องมาเหยียบให้ฉัน
โอเค โอเค งั้น
เอ้ยเอ้ยลืม
กลับไป <laughs> กลับไปเป็นที่เหยียบ ไอ้ what
เฮ้ย เอื้อ
ว้าวมึงอยู่ไกลเกินไป
ไอ้นาเดียเดี๋ยวเป็นสีฟ้าเองนาเดียเดี๋ยวเป็นสีฟ้าเอง
มึงเหยียบแม่งเลย ว้าว
โดนเหลียดสีตาย ไป
เอ้าไอ้เหยียบได้ไงวะ
แดงแดง
เดี๋ยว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  เหยียบได้ไงวะไม่รู้ว่ากูกูอยากกลับไปเล่น Blocktail แล้วอ่ะ
ไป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 
พอดีกูเบียว Blocktail เกินไป เซียวีอะ
กูเกือบ อยู่นิ่งๆนะ
เออ ก็ไม่ได้เก่งเรื่อง obby ขนาดนั้นนะแต่ว่าก็ช่างเถอะ การที่ฝืน ก็ ตึง
สวย
ได้ไหม
ไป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 เลย
แล้วเราก็จะไป นี่ เปิดแล้วมึง
เออแต่ผมข้ามไปไม่ได้
เปิด ว้าว
อ๋อรู้แล้วมันจะมีเวลาถอยหลัง
โอเคกูรู้ละ รู้ละ รู้ละ
มาสิ อ่ะเดี๋ยวเรามาช่วยก่อน
เออมึง กูตายหาไว้ตั้งนานเลยนะ
จริงเหรอ นี่มาช่วยแล้ว
เฮ้ยคนเดิมว่ะไม่อยู่คนเดิม
เออ นาเดียไปนาเดียไปดินาเดียไปนู่นดิ
คนเดิมเลย
ไปไปไป นาเดียไปดิ
ไป อ้าว
ไปไปไป
แล้วไอ้คนนั้นคือหน่อยไปเลย
เออไม่เป็นไรอ่ะ ถ้าเป็น เอฟ ซี ผมก็ขอโทษเลยนะ ขอว่า เล่นกับเพื่อน
อืม มี เอฟ ซี ด้วยเหรอ
มีดิเดี๋ยวบางคนถ้าดูอ่ะ
กูไม่เคยเห็น เอฟ ซี มึง สักคนเลยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เผื่อมัน
กูไม่เคยเห็นเอฟซี มึงสักคนเลยอ่ะ
ไป
แม่งกูไปเผื่อเองได้
วิ่งมาดิ มาดิ มาดิ วิ่งมาดิ
ดึงแบบ ดึงเลยอะ
เร็วเร็วเร็วรีบวิ่งมารับ เร็ว รีบวิ่งมารับ ไปไปมาเร็วเร็ว
แล้วมึงเหยียบพื้นได้ไงวะน่ะ
ไปไปไป
เออ โคตรทีมเวิร์กอะ
โอ้แปดเลเวลแล้วทุกคน
โอ้โห
อันสุดท้ายกล่องกดนะฮะ ตอนนี้ผมอัดอยู่ไหม
โอเค
โอเคผมอัดอยู่นะ
เรามาเริ่มกัน
ข้างในอย่าเพิ่งผมยังไม่ได้เข้าเลย ไปไป
โอ้โห
โอ๊ย
ไปดันไปดันไป
ไปไปไปนาเดียนาเดียไปเหยียบดิ โอ้ทุกคน
เราต้องดันกล่องไม่ให้มันร่วงนะฮะ
รู้รู้รู้เคยเคยเคยอยู่
เรียบร้อย
เอางี้ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคราวนี้ฉันเหยียบ แต่มันยากจริงนะทุกคน ขนาดผมชนะตั้งแปดอะทุกคนคิดดู ดูขวาบนผมได้
ไม่ชิปล็อก ไอ ไอกล่องนี่มันมันไม่อยาก
อย่าพึ่งนะ เอื้อ
ชีล็อก
ได้ยัง
ก็เหยียบแบบ อ๋อ กล่อง
แล้วก็ไหล
ดันเข้าไป เออ เอ๊ะ
ไปนะ
มา แล้วทำไมมันมีบล็อกไหลบล็อกจังวะ
อ๋อรู้ละรู้ละ
ดีดี
ดันดิ
ล่างไปด้วยแล้วเนี่ย
ไปดิ แล้วก็ลากกล่องไว้อันนึง นาเดียเหยียบ นาเดียมาเหยียบ
ไปไปไป ฮะ
เออ
ไม่ไม่ไม่เอา
เฮ้ย ก็บอกให้เหยียบ
เหยียบแล้ว
เหยียบนะ
เหยียบล้อม อย่าทำกล่องเหี้ยนั่นตก มึงอย่าทำกล่องเหี้ยนั่นตก
ไม่ มึงก็ มึงก็มายืนต่อดิ มึงมายืนต่อ
แม่เกแน่ล่ะ แม่เกแน่ล่ะ
อย่าเพิ่งเอาออกนะ
ไอ้ ลิมบัตคอมพานี
เพิ่งนะ เออ ออก ออก ออก
ใช่
มานะ มานะ นาเดียอย่าเพิ่ง
<laughs> โอ้โห
เพิ่งนะ ขอวางเรียงก่อน
ก็เอากล่องอีกกล่องหนึ่งมา เว้ย ลากมาตกเลย ดีดีดิ
โอ้ครับ เออสเปซมาจูเนีย เอครับฟูโอ ครับไม่เข้านะครับจูเนียเอครับฟูเยงสวัสดหน้าไปแล้วนะครับฟิว
เฮ้ยอะไร
ไอเนี่ยก็ไว้ตรงนี้ดิเล่นไม่เป็นหรอ
ไอ้เหี้ยหนักด้าน เล่นเป็นแต่กูเนี่ยแหละ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอเคเราทำให้มันอย่างนี้มัน
จูเนียร์ที่สองพันยี่สิบสามกำลังเตะบอลแล้วก็ข้ามโกไปแล้ว
เตะบอล เรียบร้อย
เป็นไงเก่งเปล่า
เตะบอลกับมึงเหมือนกันเอ้ย เคยเตะบอลกับมึงมาก่อนเฮ้ยเฮ้ยมึงอยาก
ไม่ใช่ผมเคยเตะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห
จริงนะผมเคยเตะบอลกับนาเดียมาก่อน จูเนียร์นะครับเตะบอลกระแทกลงไปแล้วก็สแลชตูดไปเดินตรงนั้น มานักเตะจูเนียร์โอ้ยอย่าเหยียบดิ
อีกแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวทำให้ดูว่าลูกเตะมันเป็นยังไง
เอ้ยเดี๋ยวดิเออ เออเออเออเอาเรียบร้อย ตกแล้วฮะเราต้องซ่อมสะพานใหม่แล้วฮะ
เฮ้ย
กูจะมาซ่อมสะพาน
ซ่อมซ่อมซ่อม
เป็นช่างซ่อมสะพานเอ้ย เฮ้ย มอเออ
โอ้โห เฮ้ยแป๊บนึงนะนี่รู้ละ
ค่อยดัน ค่อยๆดัน
รู้ว่าไม่อาจเทียบถึงนายร้อย
มือ
นาเดียเขาชอบเล่นบอกฟุตมากนะครับ
ไม่ได้ชอบเล่นบอก แต่พอดีโลบักกูพอ
แต่อย่าพูดนะ
พอดี Robux กูมัน มันยังเตี้ยอยู่อะ
นาเดียมี Robux หนึ่ง Robux นะครับเพิ่งขโมยเงินจากพ่อได้
เออ
มาเลยนาเดียมาเลยมาเลย
เตะบอลโอ้โห
อุ้ย เออ
ไปมึงอะไรอ่ะเอาไปโกดิวะ เออ
เย้
แล้วทำไมกูเลี้ยวอย่างเดียว
ครับผม อ่ะ มาครับผมจบเป็นที่เรียบร้อยครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
บายบายครับทุกคนขอบคุณที่มาดูนะครับจังหวัดจันทบุรี